สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ ในช่วงที่มีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 กรมพลศึกษากระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา ได้จัดทำสื่อการเรียนรู้ออนไลน์เกี่ยวกับเทคนิค การเตรียมตัวเป็นผู้ตัดสินกีฬาฟุตซอลขั้นพื้นฐาน มาถ่ายทอดให้ทุกท่านได้รับความรู้ไปพร้อมกันค่ะ โดยในวันนี้เราจะพาทุกท่านไปเรียนรู้เรื่องการเคลื่อนที่ของผู้ตัดสินกีฬาฟุตซอล เตรียมตัวให้พร้อม แล้วไปรับชมกันได้เลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมรัศมีจินดาไมครับ อดีตผู้ตัดสินนานาชาติ ปัจจุบันเป็นวิทยากรให้กับกลุ่มพัฒนาผู้ตัดสินกีฬา สถาบันพัฒนาบุคลากรการศึกษาและการกีฬา กรมพลศึกษา สำหรับวันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการเคลื่อนที่ของผู้ตัดสินกีฬาฟุตซอล ลักษณะที่ 1 การเตะจากการเริ่มเล่น เมื่อผู้ตัดสินให้สัญญาณนกหวีด ผู้ตัดสินจะสไลด์ตัวกลับไปในแดนของทีมที่ได้สิทธิ์ในการเตะเริ่มเล่น ลักษณะที่ 2 ลูกเตะเข้าเล่น ผู้ตัดสินเป่านกหวีดแล้วเคลื่อนที่ไปข้างหน้า และหยุดตรงที่ลูกบอลออก หลังจากนั้นผู้ตัดสินชี้แดนทีมที่ได้เตะเข้าเล่น ลักษณะที่ 3 ลูกเตะจากมุม ผู้ตัดสินเป่านกหวีดและเคลื่อนที่ไปข้างหน้า จะหยุดให้ตรงเส้นประตู แล้วถอยออกมา1ก้าวให้อยู่แนวเดียวกับเส้นประตู พร้อมใช้มือชี้ที่มุม สัญญาณที่ 4 เล่นจากประตู ผู้ตัดสินจะเคลื่อนที่ไปที่เส้นประตู โดยการวิ่งไปข้างหน้า และหยุดตรงที่เส้นประตู ใช้มือข้างที่ขนานกับเส้นประตู ชี้เข้าสนามทำมุม 45 องศาไปข้างหน้า แล้วเคลื่อนที่กลับมาบริเวณส่วนโค้งของเขตประตู แนวเดียวกับจุดโทษ และนับ 4 วินาทีลักษณะสุดท้าย ลูกจุดโทษ ผู้ตัดสินจะเป่านกหวีด แล้ววิ่งเข้าไปในสนามบริเวณจุดโทษ แล้วใช้มือข้างใดข้างหนึ่ง ชี้ไปที่จุดโทษ นอกจากนั้น ผู้ตัดสินจะต้องควบคุมระยะห่างของผู้เล่นฝ่ายรับ ต้องอยู่ห่างจากลูกบอลอย่างน้อย 5 เมตร ในกรณีที่เตะเริ่มเล่นจากเส้นข้าง เตะจากมุม และการเตะลูกฟรีคิกต่างๆ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ สำหรับเรื่องการเคลื่อนที่ของผู้ตัดสินกีฬาฟุตซอล ที่สำคัญ อย่าลืมนำไปฝึกฝนจนเกิดความชำนาญ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ
เป็นไงบ้างคะ ขอให้ทุกท่านนำความรู้นี้กลับไปฝึกฝน และนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ เพื่อนำมาพัฒนาวงการฟุตซอลด้วยกันนะคะ เหมือนเช่นเคยค่ะ ขอให้ทุกท่านดูแลสุขภาพร่างกายตนเอง สวมหน้ากากอนามัยก่อนออกจากบ้านทุกครั้ง ไทยจะสู้โควิดได้ ถ้าคนไทยรู้จักรับผิดชอบต่อตนเอง และรับผิดชอบต่อผู้อื่น ด้วยความปรารถนาดีจากกรมพละศึกษากระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาค่ะ